เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องลูกใจกับคุณยายนะคะมาแข่งกันดื่มนมแต่เราคงไม่แบบดื่มแบบยกซดอย่างนี้นะคะมันง่ายเกินไปนี่เรามีอุปรกรณ์ช่วยววนี่ค่ะเป็นหลอดนะหลอดไม้ตัวน,น,น,นี่นะคะสั้นกับอันไม่สั้นอ่านี่มีมีหนวดด้วยอ่ะแบบที่สองนี้ก็จะเป็น,ปนมีหนวดอย่างนี้เหมือนกัน แต่เป็นเล่นตายังไงอ่ะอ่าเป็นหนวดแบบนี้เหมือนกันนี่แบบนี้เหมือนเป็นแบบคัดขมอ่ะนะดูสิคะเออแบบมงกุฎมงกุฎออใช่ใช่ใช่เป็นราาชินีใช่ไหมปากระเป๋ายิ่ชุบหนึ่งสองสามเริ่มอดูดดูขึ้นมาดูด

เอาน้ำให้น้องเจนหนึ่งทำไมนะนมที่หนูกินหนูทุกวันเลยนะเอ้าแรงแรงแรงดูดูแรงเลยแรงไปละไปละมาละมาละโอ้ไม่สำเร็จนะครับรกิจโอ้โหไม่ไม่สำเร็จนะครับสำเร็จไหนแม่ขอลองสิมันเป็นยังไงอ่ะโอ้ยจับจับปลายจุ่มให้แม่หน่อยจับปลายจุ่มไว้นะ แล้วดูแล้วเนี่ยดีเฮ้ย,ยน,น,นั้นของยายโอเคใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบหกวินาทีนะคะหมดแก้ว เข้าใจแล้วทาไมถูกใจถึงบอกว่าจะอ้วกเพราะว่ามันต้องใช้แรงแรงปั๊มในการดูดเข้าไปมากมันจะแบบพอมันใช้แรงปัม๊มแรงดูดเข้าไปมากเนี่ยเพดานปากมันก็จะรู้สึกว่ามันจะต้องแบบเอาลิ้นนะคะรีดกับเพดานปากมันจะเจ็บเพดานปากนิดนึงแล้วมันก็มีลมเข้าไปมากก็เ,เลยทําให้แบบเหมือนจะอเจียนนิดนึงนต้องใช้แรงแรงดูดค่อนข้างมากนะคะ,ะตายายตายายตายาย เดี๋ยวไปละก่อนเมื่อกี้ถูกใจหนึ่งาทีสามสิบหกวินะไปเริ่มยื่เลยนี่ตงย้าหอไไม่ลงเลยไม่ยุกเลยเป็นไงแม่ไหวไหมไม่ไหวไหวไหมได้ไม่ไหวไม่ไหได้ มันใช้พลังมากมากมันใช้พลังมาก <c oughs> ไม่ไหวไม่ไหวเนาะมันใช้พลังมากมันยาวอ<ม>่ะยาวอ๋อไม่ได้ดูดง่ายเนาะเนี่ยใช่มันไม่ได้ดูดง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนแบบเอามาดูดน้ำอ่ะเอ๊ะอลองดูดน,นดูด้ำสิดูดง่ายไหมดูดแรงๆโอเคกว่าใช่ไหมไหนแม่ลองดูดสิลูกแม่ลองเปรียบเทียบระหว่างเอาไว้ดูด ดูดน้ำกบดูดนมเนี่ยดูน้ำไปง่ายกว่าไม่ไมันก็ต้องใช้แรงมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าระยะทางหลอดเนี่ยมันยาวนะคะนั้นใช้หลอดสั้นๆของเราปกติดีกว่าอีกนะคะโอเคค่ะวันนี้สร,รุปได้เท่านี้นะคะวันนี้คุณนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามคุณนกเล็กได้งทงาง YouTube, Facebook, ยูทูบเฟซบุ๊กและอินสตาแกรมนะคะ,ะ,คะไม่มีชนะคะไม่มีใครชนะเลยลูก แม่ชนะพอแม่กินหมดคนเดียวดื่มนมทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าลืมดื่มนมกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ